เออพ่อนั่นเดี๋ยวพ่อไปเก็บผักให้แม่นะ เดี๋ยวแม่ฉันทำกับข้าว แล้ววันนี้เราจะกินข้าวอะไรดีล่ะ
แล้วแม่คิดว่าจะทำแกงอะไรให้พ่อกินล่ะ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งมากวาดตรงนี้สิ ตรงนู้นยังถูไม่เสร็จเลย พี่ยังกวาดไม่เสร็จเลยเนี่ยถูไปแล้ว
ถูกไปหรือยังถูก อ้าวแม่จ๋า จ้ะ
ไหนน้อง แหมตื่นแต่เช้าแม่ตื่นสาย
โอ้ย ตื่นสายเร็ว
ไปล้างหน้าหรือยังลูกล้างแล้วไปต้ม แล้วค่ะทานข้าวกัน ลูกจะกินอะไรดีคะ
อะไรก็ได้
เออแม่เดี๋ยวพ่อไปเก็บผักก่อนนะ
พ่อได้ลง
นี่หรอ
แม่ครับครับมีอะไรให้แม่ช่วยไหมครับ
ไม่มีหรอกลูกเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ครับไม่เหนื่อย
เอาพ่อมาแล้วเหรอ ทำกับข้าวอยู่จ้ะ
เออพอดีพ่อไปเก็บ ผักสดๆปลอดสารพิษจากไร่เรามาให้แม่ทำกับข้าวนะ
จ้ะแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปไหนต่อ
อืมเดี๋ยวพ่อ คิดว่าจะไปดูไร่
จ้ะเดี๋ยวแม่ไปตามนะ
อืม
โอเค
พ่อไปด้วยครับ
อือหือหอมจังเลยจ้ะแม่ มีอะไรให้แก้วช่วยไหมจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวลูกเอาผักนี้ไปล้างนะ
จ้ะ นี่ผักที่ไหนจ๊ะแม่ทำไมสดจัง
ผักเนี้ยเป็นผักที่พ่อของเราปลูกเองนะ รับรองว่าสดแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยจ้ะ
น่ากินจังเลย งั้นแก้วเอาผักไปล้างก่อนดีกว่า
จ้ะ ก้อย เดี๋ยวลูกไปตัดใบตองให้แม่ด้วยนะ
แล้วแต่แม่
พ่อครับทำไมผักของเรางอกงามจังเลยครับพ่อ
ก็เพราะว่าเราดูแลเอาใจใส่มันไงลูก เราต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินมันถึงได้งอกงามแบบนี้ไงครับ ผักเนี้ยนอกจากเราจะปลูกไว้กินแล้วเนี่ย เราก็มีไปขายได้ด้วยนะ
ดีจังครับพ่อ เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อปลูกเยอะๆเลยนะครับ
ได้เลยครับ
พ่อกล้าทำอะไรอยู่จ๊ะ
รดน้ำพรวนดินไปหน่อยนะลูก ผักมันจะได้งอกงาม เอ้าแล้วลูกมาทำอะไรล่ะ
แม่ให้มันตัดใบตอง เอาใบตองมาห่อข้าวอะจ้ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพ่อไปช่วยตัด มามีดมา
พ่อจ๋าแม่จ๋าครูที่โรงเรียนน่ะ ชมบ้านเราด้วยนะว่ารู้จักนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้ ตอนนี้นะเพื่อนที่โรงเรียนทำตามแก้วกันใหญ่เลยจ้ะพ่อ
ดีแล้วลูก นี่ก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และก็ประยุกต์หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่าน มาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะ
ใช่ครับพ่อ เมื่อวานคุณครูก็สอนเรื่องนี้กับผมเหมือนกันครับ
ก็เหมือนกับบ้านของเราตอนนี้ไงลูก เราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตประจำวัน จึงทำให้ครอบครัวของเราเนี้ยมีความสุข ไม่เดือดร้อน มีกิน มีใช้ และมีภูมิคุ้มกันที่ดีทำให้พวกเราเนี้ยมีความรักความสามัคคีด้วยไงครับ
ใช่จ้ะ
ดีใจกับพ่อ ถ้าหมู่บ้านของพวกเรานะคะทำกันอย่างนี้ทุกคนนะ หมู่บ้านของเราเนี่ยจะต้องมีความรักความสามัคคีกันแน่ๆเลยพ่อ
เอาละจ้ะพอได้แล้ว เราไปโรงเรียนกันได้แล้วนะ เดี๋ยวจะสาย
ค่ะแม่
ครับแม่
วันนี้แกะก้อยมีสอบนี่แหละอวยพรให้ด้วย
วันนี้ลูกก้าอย่าดื้อนะ
ครับงั้นลูกก็ตั้งใจทำข้อสอบนะจ๊ะแม่คิดว่าลูกทำได้แน่นอนเลย
อย่านะ เดี๋ยวพ่อเอาไปใส่ตะกร้าให้
ขอบคุณค่ะ
พ่อครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูกขับรถดีๆอ๋ออย่าลืมข้าวด้วย
ครับ
แม่จ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่ ระวังรถนะลูก
การเมืองนี่มันน่าปวดหัวจริงๆเลยพวกเองได้ดูโทรทัศน์กันบ้างไหมเขาพระวิหารน่ะโอ้โหชุมนุมม็อบกันให้วุ่นวายไปหมด แล้วชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ยจะไปทำอะไรกันได้
โอ้ อย่างน้อยพวกเราก็มีสิทธิในการเลือกตั้งชาวบ้านอย่างเราก็ทำไร่ทำนาไปอย่าไปคิดมากเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องไปสนใจพวกการเมืองหรอกเราหันมาคุยเรื่องใกล้ตัวกันดีกว่า ตอนนี้แกรู้ไหมที่บ้านของมันมีการนำเอาวิถีเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้วนะ
เออข้าก็ได้ยินมา
และไอ้มันเป็นยังไงไอ้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ก็เศรษฐกิจพอเพียงก็คือการอยู่อย่างพอมีพอกิน ที่ในหลวงของเราทรงประทานให้แก่ราษฎรทุกๆคนให้อยู่อย่างพอมีพอกินไงเล่า
เราก็ไปดูบ้านพ่อมั่นกันเลยสิไปดูเศรษฐกิจพอเพียงว่ามันทำกันยังไงเราจะได้เอามาใช้ในหมู่บ้านเราบ้างดีไหม
ดีแฮะหมู่บ้านของเราจะได้เจริญเป็นหมู่บ้านตัวอย่างสักทีดีไหมล่ะ
ดีดีไปเรารีบไปกันเถอะ
ไปกัน
ผลไม้จ้าผลไม้ไหมจ้าสดๆจ้า
เอาแก้วมังกรนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อโลละ35 บาทจ้ะ3 โล 100จ้ะได้จ้ะอ้าวผู้ใหญ่จะพากันไปไหนเดี๋ยวจ้ะเนี่ย
อ๋อจะพาพวกชาวบ้านไปบ้านพ่อมั่นหน่อยไปดูแนวหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อใช่ใช่ผลไม้พวกนี้ฉันก็รับมาจากบ้านตะมันนั่นแหละจ้ะของเขาดีจริงๆนะเนี่ยทั้งสดแล้วก็ปลอดสารพิษเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวรอฉันแป๊บนึงฉันขอเก็บของก่อนเดี๋ยวไปด้วย
เร็วเข้ารีบไป ไปแล้ว ตะมันทำอะไรอยู่
สวัสดีผู้ใหญ่
สวัสดี
เป็นยังไงมายังไง
สวัสดีแม่เพียน อ๋อ มาหาเองนั่นแหละ นี่ เองช่วยอธิบายหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้พวกชาวบ้านฟังกันหน่อยได้ไหม
ได้โอ้โห มากันหลายคนให้งั้นเชิญเข้าบ้านก่อน
ร้อนว่ะดีเหมือนกัน
เชิญจ้าเชิญจ้า
ผู้ใหญ่
ร้อน
อ๋อหลายคนเป็นเยอะเหมือนกันละ
โอ้พอเท่านี้ก็
อาศัย
ไหนพ่อมั่น เองลองอธิบายหลักปรัชญา
ปรัชญาไม่ใช่ปรัชญา
นั่นแหละแกที่พูดมากจริงไอ้ไฝ่นี่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงของเราทรงประทานให้ราษฎรทุกคน ให้ชาวบ้านฟังหน่อยสิ
ได้สิพ่อผู้ใหญ่ การอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็คือการเดินทางสายกลางรู้จักพอประมาณมีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเป็นยังไงบ้างล่ะพี่น้องพอจะเข้าใจกันบ้างไหม
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็ไม่ยากเท่าไหร่
โอ้ย พอมัน แกก็แก
ไปไหนกันมาเนี่ย
สวัสดีจ้าลูกสวัสดี
จ้า บ้านน้าอามาทำอะไรกันจ๊ะ ก็มาดูตัวอย่างแนวเศรษฐกิจของพ่อเองนั่นแหละ
ดูอย่างเด็กๆ เวลาเขาไปโรงเรียนก็เอาข้าวห่อใบตองไป พวกผักผลไม้ที่กินไม่หมด ก็เอาไปขายเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอย่างนี้เป็นต้น
ดีจริงเว้ยงั้นพวกเราก็ควรจะนำเอาไปใช้กับลูกหลานซะบ้างแล้วนะ
นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวข้าจะไปป่าวประกาศให้ทั่วหมู่บ้านเลย ให้มาดูสวนเองเป็นแบบอย่างได้ไหมวะทำมั่น
ได้สิผู้ใหญ่ หมู่บ้านของเราเนี่ยจะได้มั่นคงแข็งแรง เป็นแรงผลักดันให้กับประเทศชาติต่อไป
ดี
งั้นเราก็ไปดูกันตอนนี้เลยไหมจ๊ะ
ไปเลยไปเลยไป
ไปเร็วไปเร็ว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงลำเซิงนะครับของหมู่บ้านพอเพียงของเรานะครับ และลำดับต่อไปนะครับ ก็เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ นั่นก็คือการประกาศผลสำหรับครอบครัวนะครับ ที่ปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็ขอมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่มโนงเลยนะครับ
ครับสำหรับครอบครัวที่ชนะเลิศโครงการเกษตรกรดีเด่น ตามแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้แก่ครอบครัว นายมั่นหมั่นเพียรดีครับ ครับณโอกาสนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอครับนายอำเภอกะลงกร มามอบรางวัลด้วยครับ ครับขอบพระคุณ นายอำเภอกะลงกรเป็นอย่างสูงครับ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่ง
และนี่คือความภาคภูมิใจของชาวไทยที่มีต่อพ่อหลวงที่ทรงมีพระปรีชาสามารถมอบสิ่งที่ดีให้กับปวงชนชาวไทย ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีความสามัคคี ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ข่าวเยาวชนไทยหัวใจยิ้ม โรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขต
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฟ้ ลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง